สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ vivo V23 5G นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นจอที่ทางร้านเปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะแถมฟิล์มกระจกให้นะคะ จะแถมฟิล์มกระจกให้ทุกรุ่นเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นจอเทียมนะคะ นี่นะคะ จอในคลิปวิดีโอจะเป็นจอเทียมนะคะ จอเทียมจะสแกนลายนิ้วมือที่จอไม่ได้นะคะ แล้วก็ ระบบสัมผัส สีจอจะไม่ค่อยลื่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นจอเทียมนะคะ จะเอาให้ ไว้เล่นเกมหรือว่าจะเอาให้สีสวยเหมือนกับจอที่ติดมากับตัวเครื่องมันก็จะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คทัชสกรีนกันนะคะ อันนี้ก็วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะสีจอ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมก็ได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ